7 ปีที่แล้วผู้กำกับโจ้เคยคุกเข่าขอเมย์ พิชญ์นาฏแต่งงานก่อนโป๊ะแตก จากกรณีเพจเฟซบุ๊กทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์คลิปวิดีโอภาพเหตุการณ์ กลุ่มชายฉกรรจ์หัวเกรียน ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวชายสวมเสื้อสีเหลือง โดยเหยื่ออยู่ในอาการขัดขืน เปิดคลิปผู้กำกับโจ้คลุมถุงรีดเงิน 2 ล้านฆ่าพ่อค้ายา ผู้ต้องหาก็ผิดคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ตำรวจทำอย่างนี้ไม่ต่างกับโจรในเครื่องแบบ ขอให้ทุกคนดูความเหี้ยมเกรียมด้วยสายตาตัวเองนะครับ ต่อมาก็ได้มีการขุดประวัติผู้กำกับโจ้ย้อนหลังกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ก่อนจะเป็นผู้กำกับโจ้เขาเคยคุกเข่าขอดาราสาวชื่อดังแต่งงาน ดาราสาวคนนั้นก็คือเมย์ พิชญ์นาฏ ผู้กำกับโจ้ตามจีบจนติด คบหาดูใจถึงขั้นขอแต่งงานเลยทีเดียว แต่ทางด้านฝ่ายสาวก็ยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าจะแต่งงานกับผู้กำกับโจ้ทำให้มีการขอแต่งงานอีกครั้งแต่ดาราสาวก็ไม่ตกลงที่จะแต่งงาน ที่เรื่องราวความรักระหว่างผู้กำกับโจ้กับดาราสาวไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะโป๊ะแตกดาราสาวจับได้ว่าผู้กำกับโจ้มีภรรยาและลูกแล้ว และไม่ได้หย่าร้างกัน ซึ่งเมย์ พิชญ์นาฏก็เดือดจัดถึงขั้นออกมาแฉและขอตัดความสัมพันธ์ไป ซึ่งทางฝั่งผู้กำกับโจ้ก็พยายามตามง้ออยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่สำเร็จสุดท้ายรักร่มจบไม่สวย ล่าสุดได้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ที่อินสตาแกรมของเมย์ พิชญ์นาฏกันอย่างมากมาย โดยมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความยินดีที่เมย์ พิชญ์นาฏนั้นโชคดีในวันนั้นไม่ตัดสินใจแต่งงานไป พร้อมกับชื่นชมว่าเมย์เป็นคนที่ฉลาดมากๆ หมดทุกข์หมดโศกกับคนแบบนั้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ